สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะ ที่นี่ช่องกำนัน แป้งกับแป้งเองวันนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลสิชลนะคะ พี่บินผ่าตัดเมื่อวานนะคะ วันนี้นะคะ พี่บินมันเสี้ยนทำยังไงดี ก็สงสารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาพี่บินไปแว้นกันซะหน่อยนะคะ เนื่องด้วยว่า อ่าเมื่อวานพี่บินผ่าตัดมาเนี่ย นิ้วตรงแล้วนะคะ แต่รออีกประมาณเดือนหนึ่งก็คือ ทุกอย่างมันก็จะเข้าที่นะคะ มันก็จะแผลมันก็จะโอเค รออีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เนื่องด้วยว่าพี่บินไม่ได้ขับรถแว้นจริงๆมาประมาณสองอาทิตย์ละมั้ง อืม ก็แว้นก็เหมือนคนขับรถซื้อแกงอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้พี่แป้งก็จะพาทุกคนเนี่ย พาพี่บินไปแว้น แว้นในโรงพยาบาลนี่แหละ แม่งเอาแม่งในห้อง พิเศษนี่เลย แว้นในห้องพิเศษเลย ไปดูพี่บินกันก่อน พี่บินทำอะไรดิ รอไปแว้นนะคะ เปิดม่านก่อน เปิดม่านก่อน เลย สวัสดีค่ะคุณวิลลี่ แหมมึงทำตัวกับมึงเป็นแอนท์แมนอะ โอ้แอนท์แมนเลยนะมึง ได้เลยอะ
เอาเช้าแล้วเหรอ ฮะ
หืม
เช้าแล้วเหรอ
หืม
ป้า
ไปแว้นใช่ไหม
ไปแว้น
เดี๋ยว
เอาสนามกมสิบแปดใช่ปะ
ใช่ เดี๋ยวโทรบอกช่างโตยัง โทรบอกช่างโตยังโทรคุยกับเบลเดี๋ยวแป้งใส่หมวกกันน็อกก่อน
โอเคโอเคโทรบอกแป๊บนึง
พี่บินขึ้นรถ พี่บินขึ้นรถ
รถไหนอ่ะ
เร็วขึ้นรถ
ไหนอ่ะคันไหนอ่ะ
นี่ไงเอ้ย
จับดีๆจับดีๆ ไปแล้วนะหนึ่งสองสาม
นี่
เฮ้ยซ้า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 ยมือซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายมือซ้ายมือ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮียนี่มันขวา
ขวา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 มือขวามือขวามือ
ลงไปลงไปลงไป อ๋อ ชนหมาชนหมานี่ชนหมานี่ชนวัวชนวัวพี่ชนวัว
มึงยังจะชนวัวอีกเหรอ
เฮ้ยบิลลี่มึงทำอะไร
อะไร
ทำอะไรล่ะ
เล่นเกม
เดี๋ยวนี้เขาต้องเล่นเกมอยู่โรงพยาบาลแล้วหรือ
เออหารายได้ไม่ได้เล่นเกมแม่งยิ่งหัวร้อนว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยจะได้เลย
ทำไมเป็นเพราะอะไร
เว็บนี้มันไม่ดีอ่ะ
ถ้าเว็บนี้เว็บอื่นไม่ดีนะคะ หรือว่าเว็บอื่นอาจจะโกงหรือไม่โกงอันนี้แป้งไม่รู้นะคะ แต่บอกเลยว่าแอดเก้าวินนะคะ เกมออนไลน์เนี่ย มีเจ้านี้นะคะที่ไม่โกงเลยนะคะ พี่แป้งกล้าการันตีนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากช่องกำนันแป้งนะคะ รับโบนัสไปเลยนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าน้องๆเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะมีโบนัสคูณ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 ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเกมที่เล่นง่ายที่สุดนะคะ Candy Bob ค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะให้พี่บินเล่นนะคะ แม้แต่นิ้วพิการนอนโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังนอนจิ้มจิ้มจิ้มได้นะคะ แอดเก้าวินนะคะ นั่งยิ้มทำไมอ่ะยะชอบเหรอ
อยากลองอยากลอง
โอเค งั้นแอดเข้าไปเลยนะคะ บอกว่ามาจากช่องกำนันแป้งนะคะ รับโบนัสรัวๆเลยจ้า แล้วที่ขาดไม่ได้เขาสามารถเติม True Money Wallet ได้ด้วย โอ้โห นี่สายถนัดบิลลี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปชมคลิปกันต่อเลย อาการเป็นไงบ้างคะพี่บิน
ก็ ยังปวดอยู่นะ
จะได้กลับบ้านแล้วเนาะ
โคตรปวดเลยขนาดผ่าตัดเสร็จเมื่อวานแล้วนะวันที่สองยังปวดแบบ ถามว่าวันวันแรกกับวันที่สองอันไหนปวดกว่ากันก็คือวันวันแรกปวดกว่า ปวดกว่าแล้วก็วันที่สองก็ยังปวด ลดจากความปวดเมื่อวานมานิดนึงไม่ถึงกับมากแต่ก็ยังปวด เมื่อคืนนอนแทบไม่ได้ คือผ่าตัดเสร็จใช่ไหมยาชาอะไรหมดฤทธิ์ ก็ปวดเริ่มปวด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 แล้วแบบปวดแบบนอนไม่ได้จนถึงเที่ยงคืนอ่ะทีแรกผมนอนตั้งแต่สามทุ่มแล้วแล้วแบบ ตื่นขึ้นมาหลับแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตื่นขึ้นมาเพราะความปวดนะครับ
อืมอยากอยากเห็นตอนที่พี่บิน
แล้วก็
อ่า ยัง มึนยาสลบอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวไปดู
อ่า
ฮะ
อะไร เอ้ยไก่เอ้ยไก่เอ้ยไก่ ใครที่แบบว่าขับรถประมาทอย่าอย่าอย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะทุกคน
มันเสียเวลา
มันเสียเวลาไม่พอมันเสียงานด้วยดิ อยู่น้ำเกลือโรงพยาบาลน่ะเป็นไงล่ะ ได้น้ำเกลือสมชื่อไหม ตอนนี้ก็เมื่อวานเขาได้ใส่น้ำสายน้ำเกลือก็น้ำเกลือเขาเขาเอาเอาเอาให้แค่ถุงเดียวนะครับเพราะว่าเราแค่ผ่าตัดมาผ่าตัดนิ้วเฉยๆถ้าเป็นผ่าตัดไส้ติ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้นอนเป็นอาทิตย์นะ
ตอนแรกกะว่าเออออกโรงพยาบาลพี่บินจะพาแป้งไปกินจุ่มที่ไหนนะ สุพรรณวะ ต้องไปกินจิ้มจุ่มที่สุพรรณนะ เป็นไงตอนนี้โควิด
ก็พอดีแหละในช่วงโควิดแบบนี้ด้วยพี่ก็ออกไปไหนไม่ได้ด้วยก็เจ็บนิ้วด้วยมันก็เออ ก็ถือว่า ถือว่า โชคเข้าข้างแล้วกัน <laughs> ในสถานการณ์บ้านเมืองอย่างนี้นะครับผม
อ่า เดี๋ยวจะน้องๆจะได้เห็นห้องอัดคลิปพี่บินใหม่ พี่แป้งจะทำให้
ได้เดี๋ยว ไม่แน่อาจจะทำหาแนวอื่นทำก่อนนะในเรื่องรถก็แบบในการขับรถก็ยังขับไม่ได้นะครับ
แต่บาง อืมแต่จริงๆคลิปรถพี่บินก็ ไม่อยากดูแป้งเบื่อละทำเป็นคลิปโป๊
อ๋อ จะดีเหรอ อยากจะลงฆ่าสัตว์เลยนะ
เออ อะไรอะ
เอออ้าเอออ้าเลยนะ
อะไรคือเอออะมึงอ๋อมึงจะนิ้วหักอีกใช่ไหมได้ได้ได้ไม่เป็นไร <laughs> ตอนตอนมาเราแว้นมาตอนกลับจะแว้นกลับเปล่าเนี่ย
ไม่แว้นกลับแล้วให้บอกโทรไอเบลให้มารับเลย
<laughs>
โทรบอกไอเบลมารับเลยไม่ไหวไม่ไหว มันยังปวดอ่ะคือถ้ามันไม่ปวดมันก็ขับรถได้แหละแต่คือนี่มันปวดมากๆพี่คาดว่าน่าจะอ่าอ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะหายนะทุกคน อาทิตย์หนึ่งน่าจะหาย
อืมแต่หมอบอกว่าผ่าผ่าแบบเนี้ยเนี่ยยังไม่มีใครเคยเห็นแบบ
นี่นะครับก็อันดามข้างล่าง
นี่
แต่มันมีเหล็กเส้นน่ะไม่รู้ว่ากี่เส้นนะน่าจะเส้นสองเส้นนี่แหละอยู่ข้างในนิ้วนะครับ
ก็คือจะอยู่กับเราตลอดชีวิตเลยใช่ไหมอะ
ตอน ไม่ใช่คือ ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าสองเดือนถ้าเราหายเราค่อยมาเอาผ่าเราค่อยมาเอาออก
มาผ่าออกเหรอ
ไม่ถึงกับผ่าเขาจะดึงเหล็กออก เขาแค่จะดึงเหล็ก
เออ
มันเจ็บเจ็บอยู่นะ
เออไม่รู้อะกลัวแค่บอกว่าดึงเหล็กนี่ก็
เจ็บอีกรอบนึงไม่เป็นไรก็ถือว่าขอให้มันหายแล้วกัน
โอเคจ้ะ
ขอให้นิ้วกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม
<sighs>
ไม่เป็นไรกำลังใจอยู่อาจจะคลิปหน้า
ก็ขอบคุณกำลังใจจากน้องๆทุกคนนะฮะที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
เออ ไม่เป็นไรกำลังใจเดี๋ยวออกแล้วจะพาไปกินข้าวที่อันนี้ซอยนรกแล้วกันเลี้ยงมื้อหนึ่ง
เอ้ยต้องจัดแล้วแหละแป้ง
เลย เออได้สัญญาสัญญาสัญญา
ต้องจัดแล้วแหละ
สัญญาจะพาไป
นะ เป็นสวรรค์สันซ่า
คลิปนี้ก็ต้อง
สวรรค์สุด
เป็นกำลังใจให้พี่บินด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดกด
ครับ
subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนจ้าบ๊ายบาย